อิติปิโสปะกวาอราหังสัมมาสัมพุทโววิชจารณสัมปันโนสุขโตโลกะวิทูอนุดารโหปุริสัตถมัสารติสัตตาเทวะมนุสานังปุส ตปะคะวาติสวาคาโตัปะคะวตาทำมโมสันตินติโกอังกาลิโกเอหิปันติโกโอบันนายโกปปจัตตังเวทิตาพวินโยหีติสุปฏิปันโนปะคะวตัวสาวกสังโัอุชุปฏิปันโนปะคะวตัวสาวกสังโัวยายะปฏิปันโนปะคะวตัวสาวกสังโัสามีทิปฏิปันโนปะคะวตัวสาวกสังคั วอยติตังจานตาลิปุริสายุคานิอัตปุริสปุข้าราเอะสัมบังควาตวะสาวกสังขวาอุเนยยอาปาหุเนยุัาทางขิเนยยอาอัญชลีกัรณิยุอาโนนดารังปุญญาเขตตังโลกัาสาตติจินดามณีปิยังมันตังยะสัง ทาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอรหังปะโพตันจะมหาราชาตะวังมันตะวังมังโปสัตถุโนทีปังกาเรเทโวสุปโปเสเสธิกินจิ เทโวเยสกโกปัจชังทัสสังทัศสมิงกินเนวาทันตาปิยังกันตังสาริปุโตภวันตุเมสิทธิลาพังชนาะเยมณีจินดา,นะาปิยังจะทะนังสับเพชนาะ พระโอชนาปิยังมะมะสัก,กตวาพุทธรัตนังโอสถังอุดตะมังวรังหิตังเทวะมนุษยานังพุทธเตเชนะโสตินานัสสุ นัสสันตุปัทวาสัพเพทุกขาอุปะสะเมนตุเตสก,กตวาธรรมารต,ตานังโอสถังอุตมังวารังปะลิลาหูปะสมังปะสามานังธรรมเมเตชนะโสตินานัสสันตุ ป,ปตตัตวาสเพพระยาอุปะสเมตุเตสักตวาสังคาระตะนงังโอสถังอุตมังวรังอาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสเพโรคาอุปะสะเมตุเต อิติปิโสภะกวาอระหังสัมมาสัมพุทโตวิจารณสัมปันโนสุขตัโลกะวิตัวนุตตโรปุริสธรรมะสาลติสัตถาเทวมโนสานังพุลโทภะกวาติสวะกาตัวภะกวัตาธรรมมัวสันเทียนที่กัวกาลิกัวเอหิปันสิโกัวอุันนียิโกัปัญจตังเวทิตาโพวินโยหิเีติสุปฏิปันโน บะกกว่าตัวสาวกสังขวอาจุปติปันโนะบะกว่าตัวสาวกสังขว้ายายาปติปันโนะบะกว่าตัวสาวกสังขว่สามีติปติปันโนะบะกว่าตัวสาวกสังขวายติทางจันตาลิปุริสายุคานิอัตถุริสปุ่งคาราเอะสัมปะกกว่าตัวสาวกสังขว่อาเหนื่อยว่าปาเหนื่อยว่าทางขี่เหนื่อยว่ อันฉริกรณียวนุนดารังปุญญาเขตตังโวกันสาติจินดามณีปียังมันทังยะสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโพตันจะมหาราชาตวังมังโพสัตตุ โนทิปังกาเรเทโวสุปโปเทสิกินจิเทโวเยสกโกปัจชังทัสมิงกินเนวาทันตาปิยังกันตังสาริปุตโตพวันตุเมสิทธิลาพังชายาณนะเยมณีจินดาปิยังจะทนังสับพเชสัพ เพชะนาพระหูชนาปียังมะมะสักตาวาพุทธรัตตานังโอสถังอุตมังวรังหิตังเทวมนุษสานังพุทธเตเชนะโสตินานัสันตุปัตถวาสัพเพทุกขาอุปะสเมนตุเตสักตาวาธรรมรัตตนังโอสถังอุต,อตมังวรัง ปริลาหูปะสัมนังธรรมเตเชนะโสตินานัสสันตุปัทถวาสัพเพปยาวูปะสัมหูปะสะเมตุสกตะวาสังคารตานังโอสัถังอุตตะกังโอสถังอุตตมังวะรังอาหูเนยังปาหูเนยังสังฆเตเชนะโสตินา นัสสันตุปทาวาสเพโรกาอุปะสะเมเตุเต อิติปิโสมะคะวะอะระหังสัมมาสัมปุทโววิญชาวจารณะสัมปันโนสุขโตัลวนกาวิทูอะนุนดารุวะปุริสัตถมะสารติสัตถาเทวะมนุนสานังพุทธตัวภะคะวาติสาวาขาตัวภะคะวะตาธรรมโมสันติติโกอังกาลิโกเอหิปันสิโกะอวะปัญญิโกะปะจตังเวทิตาปวิญญูหิเตสุปฏิปัน โนะมักกว่าตัวสาวกสังขัวอุชุปฏิปันโนะภะคะวะาตัวสาวกสังขัวยายปฏิปันโนะ บวตตัวสาวกสังห <S ess> ัวสามีทิปติปันโนบกวตตัวสาวกสังหัวยติทางจานตาลิปุริสัยุคานิอันทปุริสปุกการเอสัมบกวตตัวสาวกสังหัวอัเนยยวปางเนยยะทางขิเนยยะอัญชลีการณิโยะนุนารังปุญญาเขตตังโลกันสาติจินดามณี พียังมันตังยะสังทาสังโกนังอุปัสสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโพตันจะมหาราชาตวังมังโพสันตุตวังมังโพสัตถุโนทีปังกาเรเทโวสุโป เทสิกินจิเทโวเยสักโกปัจชังทัส,ทสมิงกินเนวาทันตาปียังกันตังสาริปุตโตพระวันตุเมสิทธิลาพังชะนนะณเยมะณีจินดาปิยังจะท่นังสัพเพชนาพระหูชนาปิยังมะมะ สักกตวาพุทธรัตตนังโอสถังอุดตมังวรังหิตังเทวมนุษานังพุทธะเตเชนะโสตทินานัสสันตุปัทวาสัพเพทุกขาวูปะสะเมนตุเตสักกตวาธรมมรัตตนังโอสถังอุดตมังวรังปริลาหุ ปะสะมะนังธรรมเตเชนะโสตินานัสสันตุปทวาสัพเพ,พะยาภูปะสะเมนตุเตสกักตวาสังฆารตานังโอสถังอุตกัรวรังอาหุเนยยางปาหุเนยยางสังฆเตเชนะโสตินานัสสันตุปทวาสัพเพโรคาอุปะสะ Μền του